สูบนยังเนี่ยคนขับบ่บนคนบนบ่ขับเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขับอย่างนี้กูก็ไม่อยากมาด้วยหรอกวันหลังบอกนะ
กูเข้าผิดซอยกูขับ BM เข้าไปแม็กอเลนแม่งเปิดออกมา
อย่าบอกนะพี่ว่าโดนกระหน่ำยิงอ่ะพี่
เหี้ยแม็กอเลนพุ่งเข้าใส่กูเมื่อกี้เนี่ย
ผมก็ว่าอยู่พี่เขา
อุโมงค์ค่ายทหาร
เหี้ยแม็กอเลนมันพุ่งใส่กูแหลมเมื่อกี้
น้อง
โอ้ปวดหัวว่ะ
มัน
เนี่ยขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นด้านซ้ายขึ้นด้านซ้ายแล้วก็ลง
กระโดดสูงครับแล้วก็เนี่ยเป็นยัง
อย่าลงไปนะอย่าลงไปนะมีเรื่องนะ
อ้าวมึงลงมาทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรเพื่อนเราอยู่
กันเนี่ยแก๊งเขาทั้งหมดเลย
แล้วใช้ชีวิตกับแกงไหม
เบิ้งไว้ BM มากากเลย
มึงขับมาคนเดียวไงมึงก็แบ่งคนมาบ้างนี้เนี่ยนะไอ้ย่า
มาแล้ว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 
พี่เปาเปาสวัสดีครับพี่เปาเปา
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่มึง
เบโซเบโซ
มึงขึ้นไปเลยไม่ต้องอยู่ใกล้กูกูอยู่ตรงนี้แหละ
สวยสวยสวยมาแล้วมาแล้ว
ไฟนี้แพ้ไม่ได้นะพี่
กูไม่เกี่ยว
ไฟนี้แพ้ไม่ได้นะ
ไม่บอสเอาใหม่เอาใหม่รอแป๊บบอสเดี๋ยวพี่กดไป
บอกเขาบูมดิไอพี่เปาต้องไปบูมนะเนี่ย
มันต้องชนในบอสเว้ยมันต้องชนในบอส
ทำไมกูรู้สึกเหมือนกลัวไฟด้วยวะโอชา
ชาวติ้งนะชาวติ้งนะ
กูกลัวไฟด้วยวะ
ใช่ไหม
เออรถกูก็สีขาวด้วย
เอาไปเบิ่งอีกฝั่งเลยวะ
เราอย่าไปยอมเลยพี่ขับใส่เลย
แลนไปไหนอ่ะ
ไปเบิ่งอีกฝั่ง
เขาพี่ต้องเข้าใจนะเว้ยแลนมันต้องไปบำบัดเว้ย
บำบัดคุยอย่างไอ้เหี้ย
มาอีกฝั่งแล้วเขาตีแล้วล่ะแลน
เออเนี่ยเห็นไหมพี่เริ่มโมโหแล้วนะพี่เริ่มโมโหแล้วนะ
ผมขี่ตามอาหาร
เขาโมโหแล้วนะเราจะมาขี่ตามเขาทำไมเดี๋ยวเขาก็ว่าเราไอ้นี่ไปขัดจังหวะเขาอีกเนี่ยกวาดลานวัดเลยขี่เข้าไป
อยู่เป็นพ็อปกลางวงนะ
ที่เหลือมึง
เกี่ยวครับเกี่ยว
ขึ้นไปอีกนิดนึงขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ย
ใกล้เกิน
เออเนี่ยถอยถอยถอยเออน่ะเอาบัมแล้วถอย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 อีกนิดนึงโอเคตรงนี้แหละ
แม่งดำทะลุนู่นเลย เหี้ยแม่งน่ากลัวจับพี่เปาโอ้โหดูดิ
โคตรจริงโคตรจริงโคตรจริงพี่บีใส่เขาใช่ปะ
ใช่
มันจะได้ไม่ห่าง
อุ้ยเดี๋ยวมันเห็นลงมาแล้วปากอุโมงค์
นี่จอดดีจอดดีเดี๋ยวซูมกล้องไป
ลงแล้ว จังหวะนี้แม่งต้องเอา zero point ไปว่างอ่ะเจยินโคตรนาเอาไปว่างอ่ะจริงอ๋อมีคนว่างข้างหลังแล้ว ฮิโรชิก็แตกแล้ว
เฮ้ยถ้าความควันขึ้นเป็นไรวะ
ควันขึ้นก็คือ zero point ไง
ไม่ คอมเนี่ยควันมันขึ้นอ่ะ
อ๋อ สื่อไม่เน็ก ไปยังแต่มอนเฮียมันขึ้นช่วงเยอะๆก็ฮิโรชิว่ะฮิโรชิเบิ่งมันลงกระจายอ่ะเจ โหเบิ่งปืนยิ่งไอ้เหี้ย เฮ้
ทำไมฮิโรชิดูน้อยกว่า
เออทำไมดูกลืนไวจังวะ
นั่นดิเบื้องปืนข้างล่างอ่ะจักกระบอก มันมีรถซีบ่ลงเลยไว้ในข้างหลังห้อง รถประมูล4คันนะ
ฮิโรชิทิ้งศพช้าเกินไป
เบื้องนี่ไปหนึ่งๆกันนะไอ้เหี้ย เนี่ยมีแต่คนหนึ่งๆกันเลย ขออยากล็อกรถก่อนมันมีคนมาเอารถ เฮ้ย สวยสวย เฮ้ยรถประมูลข้างหลังล่วง นี่ตรง BM เนี่ยหลังห้องเนี่ย ล่วงโอเค เบิ่งในไฟ
ไม่มีอะไรแล้วไอ้เหี้ย
จัดเลยอ่ะ
นี่เหลือกองขวากองขวา ทำไมเหมือนฮิโรชิกี่คนวะดูฮิโรชิ
ผมว่ามันโคตรหน่อยเลยฮิโรชิเบิ่งดีแต่มันเฮ็ดจับ3-1อ่ะ แบบเล่นโคตรสบายอ่ะ ผมมาซบเรือวะเจซบแบบคนว่างเยอะเลยรอเบิ่งนะ บ่ไหวแล้ว ผมบอกแล้วว่าศพเหลือผมบอกแล้วเอ้ยว่าแมนคนว่างคนเยอะกว่าศพ แค่เราฮิโรชิลอยไปแบบก็เห็นทรงเลย เฮ้ยเนี่ยมึงรีบเปิดทั้งเกียร์ยังวะ เฮ้ยมึงกระถากูขึ้นก่อนดีเอ้ย ให้ย่างกลับนะเฮีย
นี่ไงมีที่เขาโดนกักในอุโมงค์ได้เจส่งรูปมา
โอ้
เจแด มันเล่นง่ายเกินแบบบ่รู้อ่ะ
ทำไมกลืนไวมากอ่ะแบบมากๆเลยอ่ะ นี่ไวมากเลย
นี่ยังเกินสายนะมือแรกนี่โอ้โหแต่วันเทศวิ่งชนทีเดียวหายหมดอ่ะ มันจบเหรอ ผมบอกแล้วว่าคนว่างเยอะ เมืองเดียคนว่างโคตรเยอะ
ศพว่างใช่ไหม
บอกคนว่างถือศพบอกคนว่างที่บ่ได้ถือศพอะเยอะ
มันก็อันเดียวกันแหละน้อง
คนถือศพบ่พอไอ้คนถือศพเยอะก็ศพ
พี่ไม่เข้าใจหรอก
เข้าใจ
นะคน
เข้าใจว่า
เข้าใจว่าคนถือศพว่างเยอะ
ใช่
คนนี้ก็ว่าง
หนูเจ
ไม่มี
เก่งมากครับ
คนว่างเยอะ ใจเจ้าว่า เฮ้ยบ้านรถท่อต้องการเติมน้ำมัน